สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ ลงคลิปให้ชมนะคะ ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีเวลาก็มารวมๆตัดต่อคลิปให้ชมนะคะ เจ้าสีเทากับเจ้าสีส้ม วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ สีเทากับสีส้มก็เล่นอยู่บริเวณ เนี่ย บ้านคุณตานะคะ คุณตาก็ไม่ได้ไล่หนีแต่อย่างใด คุณตาก็ พูดกับแมวแบบ <laughs> บางทีก็เล่นกับแมวนะคะ ว่า พูดภาษาอีสานเนาะ บักหลาดูแลตัวเองให้ดีเด้อ ประมาณว่าไม่อยากให้เขาไปเล่นไกลซุกซน <laughs> คุณตาจะจำไม่ได้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย แต่ว่านุกบอกคุณตาแล้วว่าเขาทำหมันแล้ว เจ้าสีเทาตัวเมีย เหลือแต่เจ้าสีส้มตัวผู้ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ เรื่องของแม่ไฝก็ผ่านไปนะคะ แม่นุกก็ยังคิดถึงแม่ไฝมากนะคะ จิตใจก็ยังบอบช้ำอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปให้อาหารแมวที่โรงเรียน นุกเห็นแมวตัวหนึ่ง น้องคงจะ โดนรถชนนะคะ โดนรถชนก็เห็นน้องนอนอยู่ ก็ ไม่รู้เห็นแล้วก็ จิตใจก็บอบช้ำเข้าไปอีก แต่น้องตัวนั้นนะมีเจ้าของนะคะ บ้านเขาอยู่ข้างโรงเรียน เขาก็เอาน้องไปฝังนะคะ ไปฝัง นั่นแหละค่ะ ก็เลย <laughs> เจอแต่เรื่องบอบช้ำ อันนี้เจ้าสีเทานะคะ แม่นุกก็มี เรื่องอยากจะเล่านะคะ ก็คือ ได้ยินแม่น้อยเขาทำคลิปว่า รถจะโดนยึดเนาะ แม่นุกก็ ไม่ใช่ว่าสบายใจนะคะ ก็เป็นแบบเครียดอยู่ เพราะว่า รถของแม่น้อยเนี่ยใช้กับหมากับแมวเยอะเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ทำ แม่น้อยเขาทำช่องมา ตั้งแต่ ได้ช่วย เด็กๆที่นี่ พาแมวไปทำหมันทีละ 5-6 ตัว ทำหมันทำวัคซีนเจ็บป่วยนะคะ ซื้ออาหาร และตัวแม่น้อยเองเนี่ยอยู่บ้านก็แมวที่ช่วยเหลือมาที่ปล่อยผ่านไม่ได้ก็ตั้ง 20 ตัวนะคะ แม่นุกก็ ไม่รู้ว่าเขาจะรักษารถไว้ได้ไหมนะคะ เพราะว่า มันจะไปหาที่ไหนทันเนาะ คงจะปิดตำนาน คงจะได้ปิดตำนานผู้หญิง2คน พาหมาแมวไปทำหมันทำวัคซีนหาหมอซื้ออาหารทรายแมว ยุ่งแล้วค่ะทีนี้เพราะว่ามันจะไม่มีรถใช้แล้วค่ะนุกกับแม่น้อยอาจจะไม่ได้เจอกัน เพราะว่าบ้านแม่น้อยไกลนะคะ ไกลแล้วรถโดยสารไม่มี ไม่เหมือนบ้านนุกนะคะ บ้านนุกมีรถโดยสาร แล้วก็ เด็กเป็นไรเอาไปขึ้นรถโดยสารไปหาหมดหาหมอ ซื้ออาหารนุกก็ยังพอ สั่งซื้อมาได้อยู่ใส่รถโดยสารมา แต่ก็เสียค่าส่งนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ นุกก็เห็นใจเขาอยู่เขาหายไปนุกเขาติดต่อไม่ได้นะนุกโทรไปเขาไม่รับนะคะ เขาประมาณว่าไม่รู้ว่าเขาไปไหน เขาอาจจะกำลังเครียดจัดนะคะ เป็นห่วงเด็กๆ 20 ชีวิตที่บ้านเขาเหมือนกันนะคะ เขาก็เหมือนคนไม่มีทางสู้อะค่ะ ตอนนี้นุกก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ว่ามันคาบเกี่ยวกับเด็กๆ คือเด็กๆจำเป็นต้องมีรถ เพราะว่าแมวมันเยอะค่ะ ถ้าเลี้ยงตัวเดียวมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าแมว 20 ตัวนะคะ อยู่บ้านเขา แล้วบ้านเขามันไกลค่ะ มันไกลมาก นุกไม่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเขาได้นะคะ ทางไปอันตรายนะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวขี่ไป คงจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าวันที่ 18 เขาก็จะมาเอารถแล้วค่ะ เขาถ้าไม่มีเงินไปเคลียร์ เขามาเอาแน่ เขามีกุญแจสำรองนะคะ ปัญหาต่างๆนานามันก็เลยมีแต่เรื่องบอบช้ำนะคะ แม่นุก็เศร้าอยู่เหมือนกัน สำหรับหมาแมวแล้วแม่น้อยก็ไม่เคยหวงรถแล้วค่ะ เขาก็แมวเจ็บแมวป่วยแมวเป็นอะไรก็สามารถขึ้นรถเขาไปได้หมดนะคะ ต่อไปก็คงจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว แม่นุกก็เป็นห่วงเขาอยู่ไม่เห็นเขาลงคลิปนะคะ ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงค่ะ เศร้าใจเหมือนกัน ไม่รู้แมวเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่กับเขานะคะ เพราะว่าเขาเงียบไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ